สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวง ดาวพระอังคารย้ายราศีเข้าสู่เรือนที่ 12 ภพวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์จะส่งผลอย่างไรต่อชาวกันย์บ้างนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่ราศีกันย์ได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม คือชาวราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ Song of Cloud Tarot นะคะ บทเพลงแห่งเมคานะคะ คีตะแห่งเมคา เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ เอฟจะอ่านไพ่ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนนะคะ พระอังคารจริงๆแล้วย้ายตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนนะคะ แต่เอฟเพิ่งจะมาทำให้ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็พระอังคารจะอยู่จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 50 กว่าวันเลยนะคะ ที่พระอังคารอยู่ตรงนี้ เรามาเปิดไพ่กันเลยค่ะ ดาวพระอังคารเข้าสู่เรือนที่ 12 ชาวลัคนาราศีกันย์จะเจอกับเรื่องราวใดในช่วง 51 วันนี้นะคะ มีไพ่ Seven of Swords โอ้ เรือนที่ 12 ก็หมายความอย่างนี้เลยนะคะ มีคนจ้องจะตำหนิ เพ่งโทษ มีคนอิจฉาริษยา หรือ อาจจะเจอการถูกแบบ กลั่นแกล้งนะคะ ในการงานหรือในทางการค้า หรือไม่ว่าจะ ทำอะไรก็มีคนคอยเพ่งเล็งแล้วจับผิด ต้องระมัดระวัง เรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ และก็ต้องระมัดระวัง คำพูดวาจาที่อาจจะถูกเข้าใจผิด อาจจะถูกมองในแง่ร้ายทั้งๆที่คุณไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะสร้าง ปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องนี้นะคะ พระอังคารเป็นดาวประจำเรือนมรณะ มรณะเข้าสู่เรือนวินาศ แปลว่าอะไรอะไรที่เป็นปัญหา อะไรอะไรที่เป็นอุปสรรคจะหายไป จะแก้ไขได้นะคะ ในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน และ แต่พระอังคารก็ยังเป็นดาวประจำเรือนเพื่อนฝูงสังคมการสื่อสารอย่างนั้นนะคะ สหัชชะนะคะ เข้าสู่เรือนวินาศ เวลาพูดอะไรออกไปมักจะถูกตีความไปในแง่ลบและมองแบบอคติก่อนจากคนที่ เป็นอริจากคนที่ไม่พอใจคุณอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ แต่เรื่องดีๆก็มี The Lover นะคะ เรื่องดีๆก็มีค่ะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุน ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม บางทีคุณไม่ต้องแก้ด้วยตัวเอง มีคนคอยแก้ไขปัญหาให้ พระอังคาร support พระอังคาร <laughs> support หนุนหลังนะคะ พระอังคารเกื้อหนุนนะคะ ส่งเสริมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ก็จะมีคนที่คอยเข้าใจอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีคนที่มองในแง่ร้ายนะคะ รู้สึกไม่ดีกับคุณ แต่คนที่มองในแง่ดี และคอยสนับสนุน support คุณนะคะ เข้าข้างก็ยังมีอยู่มากมายค่ะ แล้วเผลอๆปัญหาตัวเองไม่ได้แก้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำ มีคนอื่นมารองรับ มีคนอื่นมารับหน้าให้ มีคนอื่นมาจัดแจงให้ทุกอย่างเลย อันนี้แหละคือความดีงามที่พระอังคารอยู่ในเรือนที่ 12 นะคะ มักจะมีคนคอยหนุนหลัง มักจะมีคนคอยรับหน้าเสือให้เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่เป็นอุปสรรคนะคะ และถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็จะเจอความรักที่ใจดีเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นความรักที่คบกันเงียบๆนะคะ มีความสุขแบบไม่ต้องออกสื่ออวดสื่อแล้วจะดีมาก ไพ่แฮงแมนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีสถานการณ์ที่คุณอาจจะถูกเพ่งเล็งแล้วคอยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นถ้าคุณเพิ่งจบกับคนรักเก่า คนรักเก่าอาจจะยังไม่อยากจบกับคุณ และอาจจะตามราวี อาจจะหาเรื่อง อาจจะแซะ อาจจะทำอะไรที่เป็นการแบบใส่ร้ายป้ายสีอะไรให้คุณนั้นรู้สึกว่าต้องมีเรื่องเข้ามาให้ได้หงุดหงิดใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบบคบหากันนะคะ ไปๆมาๆ เกื้อกูลกัน support กันสนับสนุนกันจะดีมากกว่านะคะ ราชินีถือถ้วยค่ะ Queen of Cup ค่ะ ราชินีถือถ้วยคือสัญลักษณ์ของการประสานและทำอะไรก็จะมีดวงชะตาที่ถูกเมตตาการุณาเสมอนะคะ ทีนี้มีไพ่ Strength ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรงขึ้นมานะคะ คุณจะเป็นคนที่ดวงถูกเมตตามหานิยม ดวงได้รับความเมตตานะคะ ดวงได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็แข็งแกร่งในแบบที่ผู้ใดพยายามที่จะบั่นทอน คุณก็ไม่มีทางที่จะล้มอย่างแท้จริงนะคะ สุขภาพอะไรก็จะแบบเริ่มดีขึ้นด้วยนะคะ Three of Wands บางคนได้เดินทางท่องเที่ยวสหัชชวินาศ มรณวินาศนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวหรือไม่ก็โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่บางท่านไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ อุ๊ย ทีนี้มีไพ่3ดาบขึ้นมาค่ะ 3ดาบแปลว่าความทุกข์หรือว่าปัญหานะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ ต้องระมัดระวังอาการเจ็บป่วย ต้องระมัดระวังอาการปวดหัว ต้องระวังโรคโควิดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ หรือ ถ้าหากไม่ใช่ความเจ็บป่วย คุณอาจจะ สื่อสารอะไรไปบางที ผู้อื่นคิดว่าเป็นเรื่องของเขาเอาไปปรุงแต่ง แล้วก็คิดลบๆกับคุณไม่ว่าคุณจะพูดอะไร มันจะมีคนที่คอยคิดว่าสิ่งที่คุณพูดลอยๆ สิ่งที่คุณโพสต์ลอยๆ ทั้งๆที่คุณอาจจะบ่นเรื่องอะไรก็ได้ของคุณ อาจจะเป็นเรื่อง นิยายที่คุณอ่านมา อาจจะเป็นเรื่องซีรีส์ที่คุณดูมา แต่เขาจะเข้าใจว่าอ๋ออันนี้พูดออกมาอย่างนี้นี่คือ จี้ใจดำเขามากเลยเนี่ย การสื่อสาร Three of Wands จะไปจี้ใจดำคน ซึ่งทำให้คุณถูกมองในแง่ร้ายเชื่อมโยงกันเลยนะคะ แต่ว่าคนเข้าใจเขาก็เข้าใจนะคะ และก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ท่องเที่ยวหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลง ที่อยู่อาศัยนะคะ โยกย้ายประเทศได้นะคะ Eight of Pentacles 8 เหรียญนะคะ 8 เหรียญแปลว่าการงานที่ประสบความสำเร็จ Temperance มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วถ้าหากปรับเปลี่ยนแล้วจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็ 10 ไม้เท้าค่ะ 10 ไม้เท้าคือภาระ ไพ่ของภาระขึ้นมา ชาวลัคนาราศีกันย์ จะมีความสำเร็จ จะมีความรุ่งโรจน์ จะมีความรุ่งเรือง แต่อาจจะต้องทำงานหลายอย่าง อาจจะต้องทำงานหลายหน้า อันนี้น่ะ น่าจะเป็นผลที่ส่งมาจากพระเสาร์ที่เล็งลัคนาด้วยนะคะ ผนวกรวมกับพระอังคารเข้าสู่เรือนวินาศ คุณจะรู้สึกว่าเรื่องราวที่คุณแบกรับช่วงนี้หนักหนาจังเลย เหนื่อยจังเลย แบบ เพลียจังเลยหักโหมนะคะ ทำงานและแบกรับจน เมื่อยล้ามาก ต้องดูแลและจัดสรรวิถีของการพักผ่อนให้สมดุลและก็ลงตัวนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเสี่ยงทำอะไรที่มากเกินไปบางทีมันอาจจะนำพาไปสู่การ เป็นแบบโรคภัยไข้เจ็บนะคะได้ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอาหาร การกิน การนอนนี่แหละ การกินและการนอนนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องที่ดีมีอยู่แน่นอน ก็คือว่าคุณนั้นจะ เป็นคนที่ได้รับการสนับสนุน support นะคะ แล้วในเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้น ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของลาภผลก็จะดีขึ้นนะคะ ราชินีถือดาบ 7เหรียญค่ะ 8เหรียญเนี่ยคือการ ทำงานนะคะและได้รับผลตอบแทน จะได้แสดงความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบถ้าเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไรก็จะมีคนคอยแก้ไขปัญหา tag team ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ support คุณ Five of Swords แต่ว่าอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ The Star Seven of Cups 7ถ้วย The Fool ถ้าหากว่าคุณทำด้วยใจปล่อยวางทำด้วยใจไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ว่าจะต้องได้อะไรเท่าไหร่ความสำเร็จจะมาเหนือคาดหมายความสำเร็จจะมาดุจปาฏิหาริย์เลย The Star ค่ะแต่ถ้าช่วงนี้ถ้าทำแล้วก็คาดหวังผลลัพธ์ อาจจะเจอความรู้สึก ผิดหวังหรือว่ากลายเป็นความบั่นทอนได้นะคะทำไปเรื่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงนี้ทุ่มเท รู้พักรู้เพียรแล้วคุณจะได้ลาภผลเป็นที่น่าพอใจมากๆเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทำให้ละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุดลาภผลจะมาแบบเต็มกระบุงเลยจะมาแบบที่คุณไม่ต้องตั้งเป้าไว้นะคะแล้วก็จะมาให้ตัวเองได้แบบชื่นชมสมฤทัยแน่แท้นะคะแน่นอน คุณจะเข้าสู่ช่วงที่ ชีวิต จะ แล่นลงกระแส ที่อะไรเกิดขึ้นก็ ไหลไปตามสถานการณ์นะคะดุจราชินีถือถ้วยอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ โอนอ่อนผ่อนตามยืดหยุ่นให้ได้นะคะไม่ ต้านทาน กระแสที่เข้ามาแล้วบังคับให้คุณ จะต้องทำอะไร ที่แตกต่างมีอะไรมาให้ทำลงมือทำลุยให้เต็มที่แล้วสิ่งที่คุณได้พบนี้จะให้รางวัลนะคะจะให้ลาภผลจะให้ความสำเร็จและความรุ่งเรืองกับคุณ นะคะ ความท้าทายอาจจะมาเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงแรกๆที่พระอังคารเข้าสู่เรือนวินาศ ดาวการเงินนะคะยังอยู่ที่เรือนมรณะอยู่แต่ว่าจะอยู่ไม่นานนะคะพอเดือนหน้าก็ ดาวการเงินก็จะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะในเรือนของความเจริญรุ่งเรืองนะคะเดือนหน้าก็จะทุกอย่างจะแบบดีขึ้นเลยนะคะแต่ว่าช่วงที่คุณเจอกับ สารพัดอย่างให้ต้องต้านทานเนี่ยปรับตัวนะคะลื่นไหลยืดหยุ่น เจออะไรก็ค่อยๆแก้ไขไป แล้วก็ ปลดปล่อยความคาดหวังออกไปก่อน แล้วกลับจะได้ดีอย่างที่สุดเลยนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน เพียงแต่ว่า ต้องอยู่ในภาวะ ของการแบบ ยินดีแม้เพียงสิ่งเล็กน้อยที่ได้รับนะคะ ถ้าหากคาดหวังเกินกว่านั้น บางครั้งโชคชะตาก็จะใช้ประโยชน์จากความคาดหวัง เพื่อทำให้คุณทุกข์นะคะ เพื่อทำให้คุณรู้สึกเป็นพิษ เพื่อทำให้คุณนั้นน่ะ แสดงออกในทางร้ายต่างๆนานา แล้วมันจะเกิดปัญหาในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าหากว่า ตัวคุณมีปัญหาทางความสัมพันธ์อยู่นะคะ ช่วงนี้ห่างๆกันบ้าง ไม่ต้องเร่งรัดความสัมพันธ์อะไร ปล่อยจอย แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะกลับมาฟื้นฟูนะคะ ในช่วงเดือนหน้า แต่ว่าช่วงภายในเดือนนี้ ได้แค่ไหน เอาแค่นั้น แล้วมันจะดีมากเลย เงียบๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งแบบ อยากให้ทุกอย่างพัฒนาไปได้เร็ว และคุณจะผ่านไปได้อย่างงดงามนะคะ แต่ถ้าหากว่าแบบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุมอารมณ์ไม่อยู่ มีเกณฑ์ที่จะสิ้นสุดเหมือนกันนะคะ ระวังการประชดประชันจนเกิดการสิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านได้เนี่ยก็จะ ถ้าผ่านได้ก็จะรอดพ้น <laughs> ก็จะรอดพ้นนะคะ แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ในภายหลัง เรามาดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ ถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การรักษาเยียวยาผู้อื่นนะคะ ทำงานโลกออนไลน์ ทำงานนายหน้า ทำงาน อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะได้ดีมากนะคะ จะรับทรัพย์รับโชคเลยแหละในช่วงนี้นะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ ดาวพระอังคารยกเข้าสู่เรือนที่ 12 ของชาวลัคนาราศีกันย์ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกันย์อีกคะ การครอบครองค่ะ Charity ความเอื้ออาทรและผู้ที่มีกุศลอยู่มาก Health ผู้ใดที่ทำกุศลมาก ผู้ใดที่เป็นคนเอื้ออาทร Charity ผู้ใดที่เป็นคนใจดีนะคะ และมักจะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น จะมีสุขภาพที่ดี พระอังคารเข้าสู่เรือนวินาศกลับกลายเป็นว่า จะเริ่มแบบ ใช้เวลากับตัวเอง จะเริ่มมีความเป็นส่วนตัวและปลีกตัวเองออกจากการใช้เวลาไปกับสิ่งรบกวนนะคะ และเข้ามาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจให้มีชีวิตชีวา คนจะแข็งแรงขึ้น และจะได้ทรัพยากรนะคะ จะได้ลาภผลเป็นอันมากนะคะ ผู้ที่ ช่วงนี้อยากดึงดูดทรัพย์ อยากดึงดูดโชค ให้ตั้งเป้าไว้เลยว่าถ้าตัวเองสำเร็จเรื่องนี้ ถ้าตัวเองได้ทรัพย์ก้อนนี้มา ถ้าตัวเองได้ลาภผลก้อนนี้มา นี่จะแบบเอาไปแบ่งสร้างกุศล อยากจะซื้อของ อยากจะบำรุงบิดามารดาอะไรให้ตั้งจิตให้เป็นกุศลไว้ แล้วคุณจะได้ดีและมีสุขและไม่มีทางเลยที่จะเจอเคราะห์นะคะ ถ้าคุณนั้นน่ะ คิดในใจเช่นนี้ ไม่ว่า อะไรจะเข้ามา มันจะแปลสภาพกลายเป็นโอกาสดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ระเบียบแบบแผน ถ้าหากว่าคุณทำงานตามระเบียบและวิธีปฏิบัติของหน่วยงาน ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แถมเจ้านาย บริวาร เพื่อนร่วมงานจะคุ้มครองคุณ จะปกป้องคุณ จะจัดแจงบางทีแก้ไขปัญหาแทนคุณด้วยซ้ำนะคะ คือจะทำทุกอย่างแทนจะคอยแก้ไขปัญหาให้นะคะ แล้วก็คอยเข้าข้างนะคะ แล้วก็เบิร์ดค่ะ การให้กำเนิด โอ้ บางท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องการมีบุตรนะคะ แต่ว่าแบบยังไม่ได้รีบเปิดเผยอะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะนะคะ อาจจะมีบุตรบริวารในช่วงนี้นะคะ ตั้งครรภ์นะคะ ภาวะเจริญพันธุ์เกิดขึ้น หรือบางท่านถ้าหากมีบุตรอยู่แล้ว มีบุตรโตแล้วนะคะ อาจจะมีข่าวดี จากบุตรบริวารแต่ว่ายังไม่ได้พูดออกไป ยังไม่ได้สื่อสารไม่อยากอวด ยังไม่อยากอวดบอกใครอย่างนี้นะคะ ข่าวดีเรื่องการได้ทุนการศึกษา ข่าวดีเรื่องการประกวดสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้รับรางวัลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะแปลเช่นนี้ก็ได้นะคะว่า ถ้าคุณมีบุตรบริวารช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบเสีย ถ้าเป็นทางที่แบบจะต้องจ่ายจะต้องเสียนะคะ ก็อาจจะได้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับบุตรบริวารก็ได้ค่ะนะคะ หรือญาติมิตรก็ได้นะคะ เอาใต้สำรับบ้าง โอ้ แปลกประหลาดค่ะ ชะตาของคุณนั้นยิ่งอยากได้ และบีบคั้นอาจจะยาก แล้วก็อาจจะแบบรู้สึกเป็นทุกข์ แต่ถ้าหากปล่อยวางปล่อยจอย ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการนะคะ ต้องการแต่ถ้าหากไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยแหละจะได้มาอย่างยิ่ง นี่แหละจะมีพลังงานดึงดูดเพื่อให้ได้สิ่งต่างๆนะคะ ได้รับสิ่งต่างๆโดยถูกอุปถัมภ์ โดยถูกส่งเสริมให้ได้รับง่ายดายกว่าผู้อื่นนะคะ การเงินมีสิทธิ์ที่จะได้รับความรุ่งเรืองนะคะ ถ้าหากว่าตั้งจิตว่ามีไว้เพื่อที่จะทำสิ่งดีๆ มีไว้เพื่อที่จะได้สร้างกุศลนะคะ กตัญญูรู้คุณในแบบที่เหมาะสมนะคะ แล้วคุณจะมีแรงหนุนส่งเสริมมากๆเลยนะคะ ให้ได้ความเฮลตี้จากพระอังคารที่อยู่ในเดือนที่ 12 แรงหนุนจากพระอังคารให้ได้ลาภผลต่างๆนะคะ The Moon คุณจะถูกคนที่แบบมองในแง่ร้าย ต้องการที่จะ โอ้ เดท ต้องการที่จะบั่นทอน บางทีแช่งชักแบบสาปแช่ง หรือแบบหาทางที่จะวางเกมในการทำงานให้คุณพลาด แล้วจะได้ฟ้องเจ้านาย หรือจะได้แบบคุณจะได้ถูกตำหนิอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยคุณจะมีคนที่พยายามหาทางที่จะเบียดเบียนนะคะ แล้วก็บงการให้เกิดภาวะน่าหวาดกลัวหรือปัญหาของคุณกับคุณนะคะ ชาวกันย์จะเจอกับการที่คุณได้อะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบ สิ่งที่เป็นความเบิกบาน สิ่งที่เป็นความสุข และผู้อื่นอดรนทนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณได้รับแล้วก็ติดอยู่ในใจมาเสมอ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าคุณมีความทุกข์ หรือถ้าคุณเจอเรื่องราวอะไรที่เป็นปัญหาบ้าง เขาจะได้คลายออกจากความทุกข์นั้นนะคะ เนี่ยพระแม่ปารวตีกระเด็นออกมา พระแม่ตุลสี ใต้สำรับท้าวกุเวรนะคะ ทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้ การเก็บรักษานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องกลัว เพราะว่าคุณจะถูกดูแล นะคะ คุณจะถูกดูแล คุณจะถูก ปกป้อง คุณจะถูกคุ้มครองนะคะ และทรัพยากรของคุณจะมีเข้ามาให้ได้ชื่นใจนะคะ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ได้รับทรัพย์รับโชคอย่างแน่นอนนะคะ และเผลอๆได้รับเหนือคาดด้วยซ้ำ นะคะ คุณนั้นอาจจะเจอการอคติและถูกมองแบบอยุติธรรมอยู่บ้างจากคนที่ไม่พึงพอใจ จากคนที่ไม่พึงพอใจในตัวเขาเองนั่นแหละ เขาก็เลยมาแบบสร้างความ รู้สึก เหล่านี้เพื่อที่จะเบียดเบียนคุณนะคะ เป็นอาการดิ้นรนของคนทุกข์นะคะ ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งอยู่ในจุดอ่อนโยน เอื้ออารีนะคะ เป็นบุคคลที่ให้ และทำประโยชน์เสมอๆ ยังไงยังไงคุณก็ถูก เกื้อกูล บางทีแก้ต่างให้คุณทุกเรื่องราว ทำงานร่วมกัน ก็เพื่อนร่วมงานนี่แหละ เจ้านายนี่แหละ ต่อให้แบบใครมาว่าคุณในแง่ร้ายก็จะคอย support แล้วก็สนับสนุน นะคะ ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยแหละ เพื่อปกป้องคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณปลอดภัยแน่นอน นะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะท้าทาย อาจจะต้องเจอกับ มรสุมหน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อ่านตามคำบอกนี้มาเลยเนี่ยนะคะ เนี่ยอาทิตย์อยู่ในเดือนที่2 ก็คือท้าวกุเวรนี่แหละ ทรัพย์สมบัติเหลือกินเหลือใช้เนี่ย ยังไงลาภผลก็จะมานะคะ ยังไงแบบปล่อยความคาดหวังออกไป อย่าให้ความคาดหวังมาครอบงำ แล้วยิ่งจะได้รับสิ่งดีๆ ที่เป็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และเรื่องที่จะถูกมองในแง่ร้ายก็ปล่อยวางไป นะคะ ทำบุญทำกุศลฟาดทำบุญทำกุศลล้างเคราะห์อะไรแบบนี้ยิ่งจะดีด้วยนะคะ หรือตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเกิดแบบแคล้วคลาดปลอดภัยจะบริจาคเลือดจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมหรือจะบริจาคทานอย่างนั้น มันก็จะเป็นตัวช่วยให้คุณนั้นน่ะได้รับ พลังงานแห่งความรุ่งเรืองแม้ว่าจะมีคนคอยแบบปองร้ายหรืออคติกับคุณแบบไม่ยุติธรรมก็ตามนะคะ นี่คือสิ่งที่ชาวกัน ควรได้รู้นะคะ และคุณจะถูก support สนับสนุนอยู่เสมอระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าจัดการอารมณ์ได้ดี ความรักจะยิ่งเติบโตขึ้นนะคะ ถ้าจัดการไม่ได้ ระวังการแตกร้าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ สำหรับวันนี้นี่แหละคือสิ่งที่ชาวกันจะต้องรู้เพื่อที่จะได้ประคับประคองแล้วก็ได้ลาภผลไม่ว่าจะต้องไหลไปเจอสิ่งใดนะคะ หรือสิ่งใดจะไหลมาเจอคุณก็ปรับตัวและยืดหยุ่นและอยู่กับสถานการณ์นี้ได้นะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกันทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ